มารับเลย กำลังติดหมายเลขอยู่
สักครู่ครับ รางวัลรางวัลนี้ที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ ทางด้านนี้นะฮะ
มาจากพี่ๆสื่อมวลชนต่างจังหวัดทางนั้นแหละครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เอางี้ตอนนี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าทุก
ใกล้เคียง ตั้งเป็นชมรมผู้สื่อข่าวทีนิวภาคอีสาน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถ้าใครมาโคราชและยินดีต้อนรับให้มาเป็นกองทัพจะต้อนรับอย่างดีไอ้เรื่องนักเลงและความเก่งว่ากามคนโคราช
ท่านผู้ว่าเองก็ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับ บอกว่าพี่น้องประชาชนที่ติดตามข่าวน้ำท่วมอย่าตระหนก เพราะฉะนั้นสถานที่
รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงานประกาศ
นะครับครับโอกาสนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดนครราชสีมานะครับ สมาคม
ตามประวัติและการปฏิบัติหน้าที่การทำงาน ความประพฤติปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ทั้งหมด สี่สิบ คันเลยนะครับ หลังจากจะได้เห็นภาพของการส่งต่อ สิ่งที่จักรยานจำนวน ห้า คันนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ รางวัลแห่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจ
โลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทยครับ ลำดับถัดไปครับ ดร
ถ่ายรูปหน่อยนะครับ บนเวทีนะฮะ วันนี้น่ารักมากในชุดผ้าไทยที่แบบออกแบบตัดเย็บมาเป็นชุดสูทใส่นะฮะพี่ยงทง
สาขารายการดีเด่นนะครับ
หล่อคู่มากับลุงพลนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ เมื่อกี้ยังเป็นพิธีกรอยู่นะครับ ตอนนี้ขึ้นมายินดีด้วยนะครับพี่จุ๋ม อารมณ์ดีตลอดเวลาผู้หญิงคนนี้